โอเคพอ อย่าประมาทค่อยๆ เบรกแตกตอนดำขึ้นมา ถอยไปถอยไป ถอยไปสีทาใหม่ได้ สีทาใหม่ได้ ไปถอยไปไม่เป็นไร ดันไว้ หักไปอีกหักเอ้ยโดนหน้าดิอย่าหักเยอะ คืนอย่าหักเยอะ มันโดน เออ ลืมดิเห็นไหม อ้าวตรงไปก่อนถอยไป ถอยไป
งัดมามันโดนมา
ก็ถอยขึ้นไปก่อนเนี่ย
เอาขึ้นก่อน
ไม่ใช่หักอันนี้ถอยมา
นี่บองอย่าปักกันนะ